อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องวิถีมุสลิมล้านนานะครับ วันนี้นะครับจะพาไปเยี่ยมชุมชนจีนมุสลิมนะครับที่บ้านหัวฝายนะครับ เราจะเห็นวิถีชีวิตนะครับของพี่น้องมุสลิมเชื้อสายจีนนะครับ ไปที่ไหนนะครับ มุสลิมก็จะรวมตัวกันนะครับ พอรวมตัวกันได้ปุ๊บก็จะสร้างชุมชน สร้างชุมชนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็สร้างมัสยิดนะครับ คนมุสลิมเชื้อสายจีนนะครับ จะให้ความสำคัญเรื่องการศึกษานะครับ โดยเฉพาะการสร้างคอลิฟะห์ที่เขามัสยิดของคนเชื้อสายจีนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีโรงเรียนสอนศาสนา ซึ่งให้เด็กมากินนอนนะครับ มาเรียนศาสนาที่มัสยิด โดยก็ทุ่มทุนสร้างนะครับ มาจ้างครูมาสอน จ้างครูมาให้การอบรมในเรื่องของศาสนานะครับ เพื่อจะสร้างเด็กเป็นผู้สืบทอด เป็นผู้ที่จะส่งต่อศาสนาไปยังรุ่นต่างๆนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปเยี่ยมนักเรียนฮาฟิซที่มัสยิดหัวฝายนะครับ ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เอาไปดูวิถีนะครับ วัฒนธรรมและการเรียนการสอนของมัสยิดแห่งนี้นะครับ
การเดินทางที่มีเจตนาดีและมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อหาความพึงพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดูความยิ่งใหญ่จากการสร้างของพระองค์ เหล่านี้ย่อมเป็นผลบุญทุกย่างก้าวที่เราเดินทาง ในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีพี่น้องมุสลิมเชื้อสายจีนที่อพยพมาในยุคก่อน อยู่ปะปนกับพี่น้องชาวจีนต่างศาสนาที่อพยพมาพร้อมกัน อาจด้วยเหตุการลี้ภัยสงครามหรือการเข้ามาหาดินแดนที่สามารถจะสร้างหลักปักฐาน สร้างชีวิตใหม่ สร้างครอบครัวเพื่อความมั่นคงของชีวิตในดินแดนใหม่
อันนี้ก็จะเห็นโดมมัสยิดแล้วครับ มัสยิดค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับ สำหรับในชุมชนเล็กๆนะครับ แต่มีมัสยิดที่ใหญ่โตมากนะครับเนาะ
มัสยิดอัสอาดะห์บ้านหัวฝายเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในห้ามัสยิดในพื้นที่อำเภอฝาง มัสยิดแห่งนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่หมู่บ้านหัวฝาย หมู่ที่ 3 ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ประชากรทั้งหมดในหมู่บ้านมีจำนวน 200 กว่าครอบครัว มีประชากรรวมแล้ว 500 กว่าคน ในจำนวนนี้มีผู้นับถือศาสนาอิสลาม 25 ครอบครัว มีประชากรที่เป็นมุสลิมร่วม 100 กว่าคนของประชากรทั้งหมู่บ้าน มุสลิมในบ้านหัวฝายอพยพมาจากมณฑลยูนานประเทศจีน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2495 โดยที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ถึงแม้ชุมชนแห่งนี้จะมีการอยู่ร่วมกันหลายศาสนา แต่ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งภายในครอบครัวชุมชนและเพื่อนบ้าน ดุจดังพี่น้อง การบริหารงานของชุมชนแห่งนี้ มีกรรมการมัสยิดบริหารโดยการใช้พื้นฐานที่มาจากความมีคุณธรรม มีครรลองของศาสนาอิสลามนำทาง อีกทั้งยังมีศาสนสถานที่สำคัญ คือมัสยิด เป็นศูนย์รวมใจของมุสลิมในชุมชน เพื่อประกอบศาสนกิจและจัดกิจกรรมต่างๆ กล่าวถึงมัสยิดแห่งนี้มีเด็กที่มาเรียนฮัฟฟีซหรือเด็กนักเรียนประจำถึง 50 คนรวมทั้งครูและผู้ช่วยครู เด็กๆที่มาเรียนเพื่อท่องจำคัมภีร์อัลกุรอานทั้งเล่ม เด็กส่วนใหญ่เป็นเด็กยากจนกำพร้าเด็กไม่มีสัญชาติไทย ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ไม่สามารถที่จะไปศึกษาขั้นพื้นฐานหรือในระบบได้ด้วยกับการขาดหลักฐานทางทะเบียน หรือด้วยกับความยากจน พ่อแม่ไม่มีความสามารถที่จะส่งเสียให้ศึกษาเล่าเรียนได้ มัสยิดหัวฝายเลี้ยงดูและให้การศึกษาเด็กๆเหล่านี้มามากกว่า 10 ปี ทั้งที่รายได้ของมัสยิดค่อนข้างจะมีจำกัดและไม่พอใช้เลยก็ว่าได้ แต่ด้วยบารอกัตสิริมงคลของเด็กนักเรียนศาสนาเหล่านี้ มัสยิดก็ผ่านวิกฤตมาหลายครั้งหลายหน ด้วยกับความเมตตาของเอกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คุณยงยุทธจานะ
อิหม่ามมัสยิดหัวฝาย
ซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการนี้ เคยปรารภให้ฟังเสมอว่า เด็กที่มาอยู่ในมัสยิดแห่งนี้เป็นเด็กที่ขาดโอกาส ถ้าทางมัสยิดไม่รับไว้เขาจะอยู่กันอย่างไร จะปล่อยให้เขาเป็นปัญหาของสังคมหรือเราจะให้โอกาสเขาเหล่านั้นได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาคุณธรรมจริยธรรมเข้ากล่อมเกลาหัวใจของพวกเขา เพื่อพวกเขาเหล่านี้จะได้มีโอกาสเป็นคนดีของสังคมที่มีคุณภาพ ด้วยกับหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ถามเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน ซึ่งนับว่าเป็นค่าใช้จ่ายหลักที่ค่อนข้างจะหนักสำหรับมัสยิดเล็ก ๆ แห่งนี้ต่อเดือน มัสยิดต้องมีค่าใช้จ่ายให้นักเรียนเหล่านี้เก็บ 40,000 บาท แต่ก็ด้วยความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้า เราก็ได้เลี้ยงดูเด็กๆเหล่านี้มาจนถึงวันนี้ ก็ด้วยกับน้ำใจของพี่น้องที่ทราบข่าว หรือเห็นสภาพของนักเรียนของเรา ก็ช่วยกันบริจาคมาก็พอแบ่งเบาภาระของมัสยิดได้บ้าง เด็กทั้งหมดกินนอนอยู่ในมัสยิด ซึ่งทางมัสยิดไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายแต่ประการใดเลย ทุกคนตั้งใจศึกษาท่องจำคัมภีร์อัลกุรอานอย่างเต็มที่ ไม่ต้องห่วงค่าใช้จ่าย เพราะค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คณะกรรมการทุกท่านก็ช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือเพื่อให้เด็กๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องใด หวังอย่างเดียวให้ท่องจำคัมภีร์ของอัลลอฮ์ให้ครบทั้งเล่ม ก็นับเป็นกุศลใหญ่หลวงสำหรับการทำงานของพวกเรา หวังเป็นอย่างยิ่งถ้าหากว่าท่านได้ทราบเรื่องราวของเรา ท่านคงจะไม่ให้มันผ่านไป หันกลับมามองเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังรอความช่วยเหลือจากท่าน ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดให้ความช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ได้ที่คุณยงยุทธจานะ
อิหม่ามมัสยิดหัวฝายประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่
ครับโทร 0895590031 ขอเอกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงให้ความจำเริญความเมตตานะครับ จงประสบแก่พี่น้องทุกท่าน
ครับนี่ภายในบริเวณชุมชนนะครับ
รายงานโดยชุมพลศรีสมบัติ